ท่านสมภูมิ
นั่นแหละเป็นอะไรที่แบบเฮ้ย เขายังงงกันหมดเลยนะแม่ชงแม่ชีอะไรนะเฮ้ย
อืม
ก็ให้เห็นเห็นน่ะ
อืม
จับจับไหล่จับกอดอุ้ยจะกอดเลยนะเพราะนั้นไป กอดกระจาเลย
อืม
ทางอาจารย์มหา
อืม
แล้วก็สิ่งไหนที่อยู่ในวิหารนะเขาไม่เอาไม่เอาไม่เอานี่เขาปัดปัดพอออกเอาพระออกข้างๆออก ยื่นตรงเลยไม่ไม่มีการนึกว่าที่มือไม่เอาไม่เอาอย่างนี้เลย ที่บางทีเนี่ยเราเรากราบไหว้เนี่ยบางทีเนี่ยอย่างเงี้ย
ไม่เอาเลย เนี่ยเนี่ยจะสร้างใหม่จะสร้างพระใหญ่
อันไหนที่ไม่สมควรที่เอาไปไว้อย่างเงี้ยใช่ไหม
ถ่ายท่าเดิน มันจะทำทำ
โอ้
teaser ทำโฆษณาให้ทางช่องดูให้ทางเรา
ช่างห้องช่างห้อง
ใช่ไหม มีหลังนี้ได้ นั่นแหละ
เนี่ยอย่างเงี้ย ก็ที่ช่องแปดแล้วก็ช่องส่งผีแต่เราไม่ส่งเรามานี่พุทธคุณอย่างนี้ ดีกว่า
ไม่ใช่ผี
ไม่ใช่ผี
ครับ
เทพ
อืม
แต่ถ้าผีนี่อาจารย์ไปนะมีหมดเลย ตอนแรกมีก็ไปส่งส่งนะปุ๊บมีมีพอนั้นเสร็จอาจารย์ไปพระไปเนี่ยไม่มาปรากฏกายเลย
โอ้
ก็มันก็เลยเป็นสายว่าสัมภเวสี
อืม
กับพระนี่ไม่ถูกกัน
ใช่ใช่
จริงป่ะเขาไม่มาก้าวก่ายไงก็ไม่เห็นจริงๆนะ ทำไปเล่น เนี่ยอาจารย์ดูเลย
แดงรู้ใกล้
เอามาดูเลยครับอาจารย์ผู้แดง
เดี๋ยวนะน่ะ
คือครูแดงนี่เขาเป็นลูกศิษย์เอกนะ
ได้อะไรเนี่ยไม่ไม่เคยเห็นก็ต้องต้องอึ้งอ่ะ อาจารย์เอง
เดี๋ยว
คุยแบบนั่นแบบ
มาได้ท่านพงษ์
เห็นไหม
อื่นได้นะครับ
ครับ
นี่ที่ว่าสร้างใหม่
เออ
หน้า
อืมท่านผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับนี่
ศาสตร์ก็สร้างใหม่เนี่ย
โอ้โห นี่ครับอภิหารของ
สร้าง
หลวงพ่อแดง
พระใหญ่บนข้างบนพระพ่อ
ได้
นะครับ
บุญสมบัติ
นั่นแหละ
ไม่ว่าองค์ไหนนะครับก็มีอภินิหารหมดนะครับเพราะปลุกเสกนะครับ
มีความดีด้วย
พุทธาภิเษกนะครับ นี่ครับ โอ้ไม่ใช่เล่นๆนะครับนี่ครับเราก็มากลางนี้กลางวันครับกลางวันนี่ก็จะไม่น่ากลัวเหมือนตอนกลางคืนนะครับท่านผู้ชมก็นี่มา หกเจ็ดวันแปดวันแล้วนะครับติดติดกันเพื่อนำเสนอนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของประเทศไทยแต่ละวัดแต่ละวัดว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ไหมครับท่านผู้ชม
พ่อผมอ่ะ ท่านก็ขึ้นไปถ่าย
อืม
บนชั้นสองของกุฏิเก่าท่าน อย่างนี้เพราะท่าน อ่าส่วนมากจะทำข้าวทำของอยู่
ผมนั่งสวดข้างบนติดชั้นสองนั่นนะ
ข้างบนกุฏิ
ชั้นสองเนี่ยครับนั่นแหละ
ชั้นสอง ครับ
ปกตินั่นแหละที่ว่าเราจะเข้าไป
ข้างบนนี่นะชั้นสอง
อ่า ครับข้างบนนะ
ใช่
แล้วข้าวของท่านวัตถุ
ก็
อ่า
มงคลต่างท่านอยู่ตรงชั้นสองอะไรฝั่งนึงนะ
ก็ ก็วันที่เปิดกูแค่นั้นแหละก็ไปค้นกันชั้นสองหรือ
รู้สึกว่าจะเป็นที่สุดยอดที่สุดก็คือตะกรุดใช่ไหม
ครับ
ที่ทางอาจารย์ปงเขา
คู่ชีวิต คู่ชีวิต
แล้วเขาเอามาโชว์เปล่า
ไม่ครับ
มันไม่ค่อยมีแล้วครับ
อา อาจารย์ก็บอกมีแล้วมีก็องค์องค์ใหม่
ก็
ไม่
ไม่มีแล้ว
ถ้าผมไปปล่อยให้แก ให้แกไปให้พวกลูกศิษย์เมืองนอกอ่ะ
ใช่
เป็นสิบดอก
ใช่ไปมาเลมาเล
มาเลย เนี่ยเนี่ย
มาเล
เนี่ยเล็ก
เนี่ย
ในชีวิตผมอ่ะ
เอ่อถ้าถ้าคลิปนี้ออกไปนะด่าเลย
ผมคิดเองนะ ตอนนี้เหลืออยู่ เหลืออยู่
<laughs>
ไอ้ดอกเบือยนะดอกหนึ่งแล้วก็เนี่ยดอกเกาะไอ้
นะ
ดอก ทีนี้เขาก็ให้ตำรวจอะไรผมก็ไปเอาเพราะว่าผมหมดแล้วแต่ที่จริงอ่ะ
อืม
ผมปล่อยพระตุดหลวงพ่อไปอะนะ สร้างบ้านในหลังเนี่ย
อืมไม่ต้องบอกมูลค่าสร้างบ้านในหลังจบ
ครับ แต่ก็หลายดอก
ยอดอยู่แล้ว
นะ เออ
สายปู่เข้า
เออ
อืม
ผมก็อยากได้ไง
ท่านผู้ชมเนี่ยครับ
คืออย่างนี้นะ คือ
อ่า
เอ่อโดยเฉพาะตอนที่ มีทีมงาน
ไหนอ๋อไม่
ของเสี่ยบีเนี่ย
ครับ
ต้องการมาย้อนรอยทำเรื่องราวหลวงพ่อผม โอ้นั้นเนี่ยสำคัญมาก
ครับ
เขามามามาติดต่อกับผม สามปีนะครับที่ทำเรื่องทำราว
เออบ้านเปล่าเนี่ย
ถ้าคุณไปดูใน
เออนี่
ไอ้นั่นนะ
คุณ
อ่าใน
กระตุกหลวงพ่อคม
เว็บ
อยู่อยู่ไหม
หลวงพ่อมหาอาคมอาคมขังเมืองมะขามหวาน
เออพอดีมีนักข่าวเขามาทำข่าว
นั่นแหละครับ คุณก็จะเห็นประวัติที่ผม
แล้วก็มาย้อนรอยหลวงพ่ออาคมเขามามา
ได้ทำไว้โดยคุณพระนะได้อยู่ในนั้นหมดเลย
แดง เขามาคุยกันหลวงพ่ออาคม
เพราะเขารวบรวมอยู่
เขาอยากเห็นอยากดู
สามปีนะ รวบรวมมาถ่ายทำ
เออเขาให้คุณหน่อยไหมล่ะ
มาบันทึกอะไร
น้ำพัน เดี๋ยวให้คุณเอาก็ได้น้ำพันอยู่ไหมนะน้ำพันอยู่ไหม โอ้เออจัดไม่เป็นไรเดี๋ยวให้คุณเอาจัดจัด ให้ฉันไปเอาเอง เฮ้ย เขาชี้
ปิดเลย
เอา
อ่าเริ่มนู่น
สูงสูง
โอ้มืด
สว่างไหมสว่างก็
มืดมืดครับ
เอาเดี๋ยวต่อไปผมจะพาท่านไปพบกับนะพระทายาทของหลวงพ่อแดงโดยตรงเลยนะคือหลวงพ่อธนาชัยโชติคุณซึ่งท่านเป็นพระบุตรชายของหลวงพ่อแดงและก็ท่านก็ได้เป็นประธานสงฆ์นะเจ้าอาวาสของที่พักสงฆ์สวนไผ่หลวงพ่อแดงแห่งนี้เชิญไป พบกับหลวงพ่อธนาชัยนะซึ่งเป็นพระบุตรชายของหลวงพ่อแดงสายตรงเลยนะทายาทโดยตรงหลวงพ่อแดง
เจริญพรญาติโยมนะ ที่พักสงฆ์สวนไผ่หลวงพ่อแดง ตำบลนาเฉลียงอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ ที่ตรงนี้หลวงพ่อได้สร้าง วิหารให้กับหลวงพ่อแดงเพื่อให้โยมได้กราบไหว้ สรีระหลวงพ่อแดงท่านล่างเป็นหิน ท่านมรณะตั้งแต่ปีสามหก สองพันห้าร้อยสามสิบหกนะแล้วก็อยู่ที่นครนายกเดิม แล้วหลวงพ่อเป็นลูกชายไปบวชเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ไปบวชแล้วก็อยู่กับที่วัดใหม่เป็นผล พอดีอยู่ที่นั่นพักหนึ่งก็มีปัญหากับทางกรรมการวัดหลวงพ่อต้องการจะสร้างวัดให้เจริญรุ่งเรืองแต่ทางวัดเขาไม่เอา หลวงพ่อเลยเอาสรีระหลวงพ่อแดงมาเพชรบูรณ์ ก็ทาง ทางญาติโยมตรงโน้นเขาก็แจ้งว่าหลวงพ่อลักศพหลวงพ่อแดงมา แล้วก็ไปขึ้นโรงขึ้นศาลกันจบก็พ่อหลวงพ่อแดงเป็นพ่ออาตมาเนาะ ทุกคนก็บอกเอ้าก็เป็นศิษย์หลวงพ่อหลวงพ่อแดงเป็นพ่อเรา สรีระก็ต้องอยู่กับลูกหรืออยู่กับทายาทคนใดคนหนึ่งก็ได้หลวงพ่อเลยก็เอามาไว้ที่เพชรบูรณ์นี่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วก็หลวงพ่อมาสร้างวิหารตรงนี้นะในที่ของหลวงพ่อเอง ที่มวลหมดทั้งหมดหมดแปดเก้าไร่ตรงนี้นะมีอยู่เก้าไร่ก็เริ่มสร้างเป็นวิหารสร้างเป็นศาลาปฏิบัติธรรมแล้วก็สร้างกุฏิ ที่ต้องการจะสร้างตอนนี้ศาลาปฏิบัติธรรม โรง อาหารโรงอาหาร ห้องน้ำห้องส้วมแล้วก็ที่พักญาติโยมที่มาเข้าปฏิบัติธรรม เป้าหมายคืออยากจะให้คนที่มาไหว้หลวงพ่อแดงได้มา ปฏิบัติธรรมตรงนี้ในอนาคตนายโยมนะแล้วตรงหน้าวัดหลวงพ่อกำลังนั่งคิดว่าน่าจะสร้างอะไรให้หลวงพ่อ เพราะว่าหลายคนก็บอกว่าอยากให้สร้างหลวงพ่อแดงองค์ใหญ่ๆหน้าวัด หลวงพ่อกำลังนั่งคิดว่าน่าจะสร้างหลวงพ่อแดงนั่งเรือ นั่งเรือองค์ใหญ่ นะก็ บอกญาติโยมด้วยทุกคนนะถ้าโยมมีจิตศรัทธาอยากจะร่วมสร้างวัดสร้างวิหารให้หลวงพ่อแดง ซึ่งว่าว่าวัดนี้เป็นวัดที่จะสร้างใหม่ยังไม่ค่อยมีอะไรโยมนะ ก็วัดนี้ไม่ใช่วัดพาณิชย์แต่ว่าใครที่มาไหว้หลวงพ่อแดงแล้วหลวงพ่อจะแจกวัตถุมงคลหลวงพ่อแดงให้ทุกคน วัตถุมงคลหลวงพ่อแดงก็มีพุทธคุณ ถ้าโยมเคยได้ดูพุทธคุณหลวงพ่อแดงแล้วโยมก็จะ จะจะทึ่งนะเพราะว่าวัตถุมงคลหลวงพ่อแดงนี่อธิษฐานอะไรก็จะได้ตามที่ปรารถนามีหลายคนเขามาขอ สิ่งต่างๆจะเป็นบรรจุเป็นข้าราชการจะขอเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นอบตอะไรก็จะสำเร็จหมดนะโยมนะ แล้วก็ที่วัดแห่งนี้โยมนะ จะมีงานใหม่วันที่ยี่สิบสามตุลาสองพันห้าร้อยสาม สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะโยมนะ วันที่ยี่สิบสามตุลานี่เป็นวันมรณะพ่อแดงก็จะมีงานกฐิน เปลี่ยนจีวรพ่อแดงและก็หล่อพระ วันที่ยี่สิบสามตุลาก็ฝากญาติโยมไว้อยากจะมาร่วมทำบุญมาร่วมทอดกฐินมาร่วมกันมาชมสรีระหลวงพ่อแดงที่ว่าร่างเป็นหินจับมายืนตั้งแล้วก็เปลี่ยนจีวร หลังจากนั้นเสร็จก็มาจะมาหล่อพระหลวงพ่อแดงนะเพื่อโยมได้มาร่วมพิธี อาตมาก็ขอขอบใจขอบคุณทุกคนที่ตั้งจิตตั้งใจอยากจะมาร่วมงานในต่อไปนะโยมนะสาธุสาธุ
สาธุ โอเค เป็น ไม่ใส่ ว้าว
อันนี้สรีระหลวงพ่อแดงที่ว่านั่งเป็นหินนะโยมนะ หลวงพ่อจะเอามาเปลี่ยนจีวรท่านก็จับมายืนตรงนี้ให้คนได้มากราบมาไหว้
เดี๋ยว
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ค่อย ลงยาของลงยา
อืม
คือมันเสียแล้วเขารู้แล้ว
แล้ว
สัพพังอะปะลาทังขมะตะเมภันเต อุกาสะขมามิภันเต สัพพังอะปะลาทังขมะตะเมภันเตอุกาสะขมามิภันเต
อันนี้นะ
สัพพังอะปะลาทังขมะตะเมภันเตอุกาสะขมามิภันเต หลวงพ่อแดงลูกขออัญเชิญหลวงพ่อแดง วิญญาณของท่านให้มา สัมผัสกับลูกว่าทำสิ่งใดถูกสิ่งใดไม่ถูกลูกจะได้ปรับปรุงแก้ไขเอาสิ่งที่มันดี ต้องการให้วัดนี้เจริญรุ่งเรือง สมที่หลวงพ่อปรารถนา
อันหนูอ่ะ ไม่ถ่ายจะจับหน้าเด็กมันก็เดี๋ยวมันก็หนี
หลวงพ่อวันที่ยี่สิบสามตุลาลูกจะ
ไม่ถ่ายไม่ถ่ายไม่ถ่ายหรอกพ่อนี่
มีงานกฐิน แล้วก็เปลี่ยนจีวรหลวงพ่อแดงแล้วก็สร้างหลวงพ่อแดงเป็นพระบูชาน้อยๆให้กับญาติโยม หลวงพ่อเห็นสมควรไหมเหมาะสมไหมหรือวันอื่นดี
ไม่จับนี่เอาพี่โอลง
ถ้าวันนี้ดีหลวงพ่อก็ มาเข้าสแกนเครื่องเขาให้รู้ว่าหลวงพ่อดีใจถูกใจที่ลูกทำให้
ชมครับชมบารมีท่านครับท่านเกิดให้แล้วครับ ท่านอยู่ในรูปปั้นนี้ครับตอนนี้
อ๋อ หลวงพ่อพี่เบิ้มโทรมาเมื่อเช้านี้ อยากจะให้ผม
นนท์
ทำพิธีไหว้ครูให้หลวงพ่อแดงก่อนในเดือนนี้
ไปสี
หลวงพ่อเห็นสมควรไหม หรือว่าจะเอาไปรวมทีเดียวเลยหลวงพ่อไปรวมวันทีเดียววันที่ยี่สิบสามตุลา
ท่านอยู่นะเดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมชมอยู่นะครับตอนนี้หลวงพ่อกำลังรับฟังแล้วท่านกำลังนั่ง อยู่ในรูปปั้นตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวเท่าหลวงพ่อแดงนะครับรับทราบจากหลวงพ่อบอกกล่าวว่าจะทำพิธีต่างๆถ้ารับทราบนะครับ จะให้หลวงพ่อแสดงแล้วก็ยกมือยกมือนะฮะยกมือซ้ายหรือมือขวาก็ได้นะครับที่ท่านรับรู้นะครับถือว่ารับรู้นะครับ
วันที่ยี่สิบสามตุลาจัดงานกฐินเปลี่ยนจีวรหลวงพ่อแดงแล้วก็หล่อหลวงพ่อแดงอีกทีนั้น หลวงพ่อเห็นสมควรไหม ถ้าเห็นสมควรเห็นดีแล้วก็ยกมือขึ้น
หลวงพ่อแดงยกมือขึ้นครับ หลวงพ่อกล่าวถึงแล้วก็ว่าเห็นควรที่จะต้องทำพิธีกรรมตรงนี้ นะครับ
อีกข้อหนึ่งนะหลวงพ่อแดงที่ผมจะที่พี่เบิ้มโทรมาให้ทำพิธีไหว้ครูในเดือนหกเนี้ยนะในเดือนก่อนเข้าพรรษาเนี่ย หลวงพ่อเห็นสมควรไหมถ้าสมควรก็หลวงพ่อ ยกมือขึ้นเนาะ
หรือยืนขึ้นก็ได้ครับไม่ยกมือขึ้นหลวงพ่อยืนขึ้นครับเอายกมือแล้วนานยกมือเห็นไหมข้างซ้าย
อ๋อให้ทำ ให้ทำไหว้ครูก่อน ให้ทำพิธีไหว้ครูก่อนเนาะ เออ
ยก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 
เนี่ยยกแล้วยกแล้ว
เออเอายกโอ
ยก
มือด้าน
้
ครับโอ้
นี้ยกฮะ
จะจะเอาละยกไหว้ไหว้ครูท่านก่อน
เนี่ยยกมือครับ
ยืนแล้วยืนแล้วด้วย
จะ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 เอา
เนี่ยยกมือครับ
เอาโอ
อื้ ม
หรือยังไงยกมือเลยอันนี้มือ
อืม
ยกมือเลยโอ้
นี้เห็นไหมมือกิ๊ก
อืม
ท่านผู้ชมครับ
เนี่ยยกมือใหญ่เลยคันนี้
จะจะจะเอาเดี๋ยวไหว้ครูทำ
สองข้างเลยคันนี้หลวงพ่อเห็นไหมฮะท่านยกสองข้าง
ทำพิธีไหว้ครูให้ก่อนเนาะเออทำพิธีไหว้ครูเดี๋ยวให้คนมาทำใบสงใบสีเอาหัวหมูไก่มาไหว้ครูก่อน ทำพิธีภายในของเราเขาไม่ให้จับคนเออหลวงพ่อดีใจเพราะว่าเคยทำไปทุกปี
เนี่ยยกใหญ่เลย ดีใจยกสองมือโอ้ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้อยู่กับหลวงพ่อแดงนะถามว่าจะไหว้ครูยกมือใหญ่เลย
อ่า อ่า
เนี่ยนะยกมือขึ้นแล้วนะครับดีใจแล้วครับเนี่ยสองมือเลยทีแรกแกเอามือลงอย่างนี้เลยใช่ไหมสองมือ
เอาดีใจดีใจดีใจ อ่าโอเค จ้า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 
นี่ท่านยกมือ
อ่าเอาแล้วก็วันที่ยี่สิบสามตุลานะพ่อแน่พ่อนะ จะจัด งานกฐินแล้วก็เปลี่ยนจีวรหลวงพ่อ แล้วก็รอพระหลวงพ่ออีกครั้งหนึ่งเนาะเอาหลวงพ่อดีใจไหม
พ่อดีใจไหมครับทั้งพ่อดีใจก็ยืนขึ้นหรือยกมือขึ้นทั้งสองข้าง
เนี่ย อืม เห็นสมควรก็ยกมือขึ้นเลยน้องพ่อเนาะ
หรือยืนขึ้นครับผม
ยกมือแล้ว
อย่างมือข้างนี้ไม่ยก ท่านชี้
นั่นแหละทางทางทางซ้ายไปขวานะกล้อง
อืมอืมเอาละเอาละเอาละ
ซ้ายไปขวาว่ามีอะไรอ่ะ
อืมอืม
นั่นน่ะดูไอ้
เอา
ไอ้นี่อะไรเนี่ย
ไอ้เคสแรกอ่ะโอเค
อืม
ใช่ลองดูที่ว่า
อยู่เคสเคส
อืม
ท่านไม่ต้องการอะไรที่อยู่บนนี้
เคส
อืมอ่า
เคสเคสแรกอ่ะที่ยกมือขึ้น
เออพี่พี่พี่พูดพี่พูดนะพี่สื่อได้พี่พี่ตีเพชร
จ้าจ้าจ้า
อันไหนที่
แดงแดงรับโทรศัพท์พ่อดิ
ไหนพาน
หลวงพ่อครับผมหลวงพ่อแดงครับผมขออนุญาตสื่อ
อืม
จากภาพมุมมองนี่ถ้าหลวงพ่ออะไรที่ไหว้ไม่ถูกหรือตั้งไม่ถูกทิศถูกทางหลวงพ่อบอกกล่าวหรือชี้และแสดงภาพที่ให้เห็นตรงนี้นะครับหลวงพ่อที่อยู่ที่ดูแลท่านจะได้แก้ไขครับชี้ตรงนั้นเลยหรือจับตรงนั้นเลยอะไรที่ไม่เอาหรือไม่ถูกต้องที่ควรนะครับ
เออ
เดี๋ยวท่านจะชี้
อืม อันไหนที่ไม่ถูกต้องนะหลวงพ่อนะ
ชี้นะ ชี้
อืม
ชี้ไป เนี่ยจะชี้ เอ่อชี้ไปนี่แหละชี้ไปทั้ง จะเอามือลงเนี่ยชี้ลงเนี่ยชี้ลงชี้ลง
ที่ลงอะไรอะไรเอ่ย
เนี่ยชี้ลงนะท่านชี้ลงอะไรเงี้ย เนี่ยแล้วก็ชี้ จะไม่ได้ยกขึ้นหรอคราวนี้ท่านชี้เลยชี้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 อย่างเดียวเลย
อ๋อพานไงพาน ดอกไม้นะ
อ๋อ ดอกไม้หรือใช่ไหมหลวงพ่อ ดอกไม้
ชี้ยาวเลยครับถ้าไหนไม่ใช่ถ้าเอ่อชี้ยาวเลยครับ ค้างเลยอ่ะท่านชี้
นกยุง
เอาเอานกยูงเหรอ
นกยุง
นกยูงหรือเปล่าหลวง
นกยุง
อ่าเนี่ยเขาชี้
พ่อ
นู่นน่ะนกยุง
นกยูงทั้งสองข้างเลยนะ
อืม
มาจะดูดิเนี่ยก็ชี้ใหญ่เลย
นก
เนี่ย
นกนกยูงตัวนี้นกยูงตัวโน้นอุ้ย
ใช่
ใช่
เหมือนเหมือนใช่เลยเนี่ยเขาเหวี่ยงสองสอง
ใช่
เออเออนกยูงไม่เอา
อันเลยเนี่ย เขาสกิดสกิดเลยเนี่ย
เออนกยูงไม่เอานกยูงไม่เอาโอ
ไม่ช้อบ
โอ้ไม่ชอบเอา
เนี่ยเออนี่ชี้อยู่คาเลยเห็นไหมให้
ไม่ไม่เคยเห็น
อืม
ชี้
เอานกยุง
ที่นก
เขา
มาวัด
ยูง
ไม่ได้ยกชี้เพราะว่ายกก็ชี้ยก
นะ
เออ
ไหมเขาชี้
นกยูงสองข้างเลย
เนี่ยชี้อ่ะชี้ชี้
อืม
จ้าจ้าเอาเอานกยูงออกเนาะหลวงพ่อเนาะ
แล้วออกให้เขาเนาะออกให้เขาพ่อ
เออ
ใช่
จ้าจ้า
เขาอื่นมาเปลี่ยน
ใช่ใช่
แล้วแล้วหลวงพ่อ
พ่อครับ
พวกเทพพรหมต่างๆตั้งตรงนี้ถูกต้องไหม
นะ
นี่ไม่เอาเลยตีนยันด้วย
อืม
เนี่ย
อืม
ตีนไม่ถูก
อืม
อ๋อ อ๋อไอ้ชุดเนี้ยเหรอ
ใช่ชุดนี้
ที่ที่ไหว้เนี่ยนะ
ใช่
เนี่ยไม่เอา
ไม่เอาเนาะ
นี่กับ
อันนี้เอา
เอออันนี้เอาขอเข้ามานี่อันนี้
เอาอันนี้ไม่เอา
ไม่เอา
ไม่ใช่เครื่องของเขา
เออ
ไม่ได้ทรงเครื่องของเขาเขาดีใจแล้วนะถ้าทำได้เนี่ย
อืม โอ้โห
โอ
เดี๋ยวให้เขาเต้นใหญ่แล้ว
้เอาออก เออ
เออเขาเต้นใหญ่แล้วนะ
เออเออเออ
แต่ที่เราพูดถูกไงแต่เขา
ใช่
ท่านผู้ชมครับ
ก็จะเต้นนะนั่นก็จะชี้
อันนี้นี่เอาออกเนาะ
ก็ตอนนี้นะครับทาง
เออ อันนี้
พระอาจารย์นะครับก็ขอนะครับขอในสิ่ง
อันนี้เขามาถวายปะ เขามาถวาย
ต้องถวายจ้ะ
ต่างๆซึ่งก็
คนนั้นไม่ต้องหลวงพ่อ
นี่คนไป
ทาง
พูดแล้ว
พ่อแดงก็รับแล้วนะครับแต่ตอนนี้นะ
เออเขาจัดไปไว้
เนาะ
ครับมาเรามาจัด
เนาะ
อันนี้ท่านชอบ
มาจัด
อืม
พื้นที่ของหิ้งนะครับว่า
เออ เออ
ทางหลวงพ่อแดง
แล้วก็
ไม่เอาอะไรมั่ง
ลูกยุงก็ไม่ชอบ
นะครับไม่ชอบอะไรมั่งนะครับที่มากวนใจ
เนาะ
หลวงพ่อแดง <laughs> เขาว่ากันอย่างนั้นนะครับตอนนี้ก็ทาง
อืม อ๋อ
พี่ติเพชรกับอาจารย์ก็ดูแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะครับ
เอาเอาหลวงพ่อไว้อยู่ตรงเนี้ยเหมาะไหม ถูกต้องไหม เอาสรีระหลวงพ่อแดงไว้ตรงเนี้ยเอาหลวงพ่อไว้ตรงเนี้ยนะถูกต้องไหม
ครับหลวงพ่อบอก หลวงพ่อชอบอยู่ตรงนี้ไหมครับกุฏินี้กุฏินี้หรืออยู่ด้านนอกครับหลวงพ่อจงแสดงอิทธิฤทธิ์นะครับ
หรือจะอยู่ข้างนอก
ยืนหรืออะไรที่แสดงให้เราได้รู้นะครับอยู่ตรงไหนนะครับ
เออยืน
ยืนนะเนี่ยเขาอยู่นี่แหละฮะ
ยืนแล้ว ยืน
ถ้าอยู่นี่เนาะ
ใช่นี่ท่าน
อยู่อยู่
โอ้โอ
ยืนแล้ว
อยู่ล้าน
้
ยืนแล้ว
เปอร์เซ็นต์
เขายืน
จ้ะจ้ะเออให้รู้ว่าอยู่ที่นี่
เขาขาเขาเหยียดแล้วเขายืนเขาแสดงอยู่นะเมื่อกี้เขานั่งอยู่แบบนี้ไม่ใช่แบบยืน
อืม จ้ะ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 
โอ้ท่านผู้ชม
ยืนแบบคนอายุมาก
นี่แหละครับ
อืม
ยืนแบบคนอายุมาก
อืม
พ่อต้องเอาตามท่านแหละที่
อืม
ใช่
เขาไม่เอาเพราะอันนี้เขาถวายแต่ว่าเขาไม่ถูกกับของท่านเพราะท่านก็เป็นครูอาจารย์เขาอยู่ในนี้มันจัดมาคนละ
ไม่เอา มันเป็น มัน แสดงว่าท่าน
ครูอ่ะเกียร์
นะครับท่านผู้ชมครับก็นะครับปรากฏการณ์เหนือธรรมชาตินะครับในสิ่งนี้นะครับก็ที่ทีวีนิวออนไลน์นะครับก็มารับชมกันได้นะครับเรื่องของ
อืม หรือว่า ยืนไม่ถูก อันนี้ก็เอา ที่ผมเรียกเขาไม่
ความศักดิ์สิทธิ์ของ
เออ
เกจิต่างๆนะครับวันนี้ก็ มาที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับท่านผู้ชมครับมาให้
ถ้าเหลือมือท่านโดดๆก็จะสวยนะ
ที่หลวงพ่อแดง
ฮะ
นะครับที่
เหลือมือท่านโดดๆนะครับตรงนี้แล้วก็มีดอกไม้เนี่ยก็จะสวยนะแล้วก็ท่านชี้นะ
สรีระสังขารของท่านเป็นหิน นะครับ ท่านก็ชมไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาสื่อนะครับให้ทาง
คือหลวงพ่อหลวงพ่อท่านไม่ชอบอะไร เกะกะวุ่นวายเนาะ
พระอาจารย์
หลวงพ่อครับถ้าถูกใจแล้วก็ที่พูดมาลูกศิษย์ลูกผมเป็นลูกศิษย์นะครับสมัครเป็นลูกศิษย์แล้วก็
ได้ทราบว่าสิ่งไหนที่ ถูกใจหรือไม่ถูกใจหรือ ให้ดำเนินการนะครับ
นะ
แต่ตรงนี้นะครับทาง
พระพระลูกชายนะครับที่แสดงมานะหลวงพ่อถ้าถ้าพูดไป
ทางพี่ติเพชรนะครับก็กำลังพูดคุยสื่อสาร
ถูกต้องทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับหลวงพ่อไม่ต้องแสดงอิทธิฤทธิ์ก็ได้นะครับถือว่ารับรู้เราก็จะปฏิบัติตาม
สื่อสารนะครับ ก็ชมนะครับก็โปรดใช้ วิจารณญาณในการชมด้วยนะครับก็
นะครับไม่ต้องแสดงอิทธิฤทธิ์ไม่ต้องปรากฏตัวนะครับ
มาชมได้นะครับก็กดแชร์กดไลค์นะครับ
สรุปว่าตรงนี้แล้วกัน
กดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับเพื่อเป็นสื่อ
ไม่ปรากฏตัว
นะครับให้
อืมแสดง
ไม่ท่าน
ประชาชนทั่วๆไปนะครับ
แสดงแสดงรู้แล้ว
นี่รับรู้นะ
ได้รับรู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในประเทศไทยของ
ว่าตรงนี้ไม่เอาเรื่อง
เออแล้วพอเราสื่อแล้วไม่เอา
เรามีจริง
ใช่
อะไร
นะครับ
ใช่ใช่
แล้วก็ปล่ นะ ไม่ขึ้นเลยกันนี้ไม่ต้องปรากฏ
โอ้
โอเคแล้ว
โอเคจ้ะจ้ะ
ครับผม
วางไว้
ไม่เอาเขามาถวายอะไรก็ไม่ได้บางทีท่านไม่
นะ
ใช่
ชอบไง
ใช่ใช่
นะครับนี่ครับท่านผู้ชม
ผมช่วยท่านก็ไม่เอานะสมัยท่านมีชีวิตอยู่
ครับเดี๋ยวเราพักเบรกอยู่แค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
เคสที่หลวงปู่แดงนะครับที่สังขารท่านไม่เน่าไม่เปื่อยนะฮะเรามาพิสูจน์ในเรื่องของวิญญาณพระวิญญาณที่คนเอาของมาถวายท่านชอบหรือไม่ชอบเป็นแบบไหนบ้างนะฮะเราก็ได้พิสูจน์หน้าจอสแกนไปแล้วจากเครื่องที่บสแกนแล้วก็ในรูปแบบเขาแสดงบอกเองท่านผู้ชมอันนี้เป็นภาพของกลางวันนะครับภาคกลางวันก็ต้องสไตล์นี้เลยนี่ก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อแดงนะครับรูปแบบกลางวันนี้จริงๆกลางวันเนี่ยไม่มีใครก็สแกนกันหรอกครับเราใช้บุญบารมีแล้วก็บุญบารมีของหลวงพ่อสถานที่ต่างๆตรงนี้เพราะท่านเป็นเจ้าอาวาสดูแลที่นี่นะฮะเราก็ขอให้ท่านดูทั้งหมดเลย พอดีเราก็มีโอกาสได้มาดูที่นี่นะครับเราไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเราไม่ได้คิดอะไรทางนี้เลยนะเพื่อเป็นให้ท่านบอกบุญและที่ถูกต้องนะครับอย่างสังขารที่ที่เห็นก็คงจะได้ชมกันแล้วนะฮะเดี๋ยวก็เอากล้องมาอินเสิร์ตเขาอีกทีหนึ่งแล้วก็จะได้เห็นกันนะครับท่านผู้ชม